ไม่ใช่ไม่มีอะไรทำนะ มี แต่ว่าอยากขายของ ก็ขายในเพจไปเลย สั่งได้นะจ๊ะ นี่เลย โห โคตรแจ่มโคตรแจ่ม หรือว่าเราต้องเอากล้องออกไปไกลๆเราเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นางฟ้าไม่มี ไม่ได้พาเที่ยวนะคะ แต่วันนี้เป็นวันสงกรานต์ เราจะมาแนะนำนะคะ ตัวสินค้านะคะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ผมร่วง ผมมันหัวล้านนะคะ โอ้ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ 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 ผมน้อยผมบาง ผมร่วงเกิดจากสารเคมีฮอร์โมนพันธุกรรมนะคะ เราสามารถรักษาแล้วก็ฟื้นฟูได้นะคะ โดยการใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของสมุนไพรโดยเฉพาะนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำอันดับแรกนะคะ อันดับแรกนี่จะเป็นสูตร ส่วนผสมของโสมนะคะ โสมนี่มันจะ รักษา ลดความมันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมในเส้นผมและหนังศีรษะของเราด้วยนะคะ ชะล้างคราบไขมันในรากผมนะคะ ที่อุดตันในรากผมของเราลดความมันส่วนเกินนะคะ และที่สำคัญเป็น พี เอช Balance นะคะ สูตรอ่อนโยนสำหรับหนังศีรษะแพ้ง่ายด้วยนะจ๊ะ เป็นสูตรอ่อนที่สุดแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมน้อยผมบางผมร่วงผมมันนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะ ตัวนี้เด็กใช้ได้เป็นสูตรอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ จะเป็นสูตรนี้ สูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรสำหรับคนที่มีปัญหาหนังศีรษะแห้งนะคะ เป็นรังแคเชื้อรา เป็นสะเก็ดนะคะ สะเก็ดเงินหรือไม่เราสระผมตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น พี เอช Balance นะคะ เหมือนกันนะคะ สูตรอ่อนโยนเหมือนกันแต่ ตัวนี้นะคะ มันจะมีตัว น้ำมันวิตามินออยล์นะคะ น้ำมันแมคคาเดเมียนะคะ เป็นวิตามิน อี นะคะ ช่วยบำรุงหนังศีรษะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานะคะ ทำให้หนังศีรษะเราไม่แห้งนะคะ ส่วน อีกตัวต่อไปนะคะ ก็จะมีสูตรสำหรับ คนที่มีปัญหาผมมันเช่นกัน แต่ตัวนี้เป็นส่วนผสมของมะกรูดนะคะ มะกรูดตัวนี้มันจะเป็นสูตรใสนะคะ มันจะไม่เหมือนกับโสมนะ มีตัวมอสยับยั้งการก่อตัวของพวกเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ กลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรอ่อนที่สุดสำหรับคนที่มีปัญหาหนังศีรษะมันเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะมีน้ำมันวิตามิน อี มีโปรตีนนะคะ ช่วยปรับความสมดุลให้กับเส้นผมแล้วลดอาการคันนะคะ ตัว มอสนะคะ มีตัวมอสยับยั้งการก่อตัวของพวกเชื้อแบคทีเรียให้กับหนังศีรษะของเรานะคะ มันจะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผมมัน ผมร่วง หนังศีรษะมันใส่หมวกอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาเรียกว่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อความมันนะคะ มันก็จะอยู่ในหนังศีรษะของเรา แต่ถ้าเราใช้แชมพูทั่วๆไปเนี่ยก็แค่บำรุงหรือว่าทำให้ผมลื่น ผมนุ่ม ผม อ่า ลื่นนะคะ จะไม่เหมือนกับแชมพูตัวนี้ ตัวนี้มันจะฝืดนิดนึง แต่เราต้องใช้ควบคู่กับครีมนวดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรสำหรับผมมันนะคะ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นสูตรสำหรับคนที่มีปัญหา ทำสี ผมร่วงแต่ทำสีนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสูตรสำหรับผมร่วง สำหรับคนที่ใส่หมวกอยู่ตลอดเวลานะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรสำหรับผมร่วง ผมที่ผ่านการทำเคมีนะคะ ผมร่วงผม ทำสีนะคะ ตัวนี้จะมีวิตามิน บี ห้า บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะมีโปรตีน มีโคคามายนะคะ ลดความมันบนหนังศีรษะของเรา ที่สำคัญนะคะ สมุนไพรตัวนี้สามารถชะลอการงอกของเส้นผมให้กับเราได้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมงอกเร็วนะคะ ผมงอกเร็วและทำสีอยู่บ่อยๆนะคะ แนะนำให้ใช้แชมพูสูตรนี้นะคะ เป็นว่านหางจระเข้ของบริษัทว่านไทยนะคะ ตัวนี้จะต้องใช้ควบคู่กับครีมนวดเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งค่ะ สูตรนี้เนี่ยจะลดการอักเสบของหนังศีรษะนะคะสูตรนี้ก็ลดความมันเช่นกันค่ะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นสารสกัดจากดอกอัญชันนะคะ ทำให้ผมเราดกดำเงานะคะ และที่สำคัญนะคะ มีโปรตีนนะคะ บำรุงรากผมทำให้รากผมของเราแข็งแรง และที่สำคัญนะคะ ตัวดอกอัญชันตัวนี้มันจะลดการอักเสบของหนังศีรษะ และที่สำคัญตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างรากผมทำให้ผมเราขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมมันนะคะ แต่เป็นส่วนผสมของอดอกอัญชันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูตรสำหรับคนที่มีปัญหาผมแห้ง ผมแห้งนะคะ ตัวเนี้ย ผมแห้งเป็นสารสกัดจากดอกอัญชันเช่นกันกับตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้มันจะมีส่วนผสมที่ต่างกันตรงที่ว่า ตัวนี้จะมีน้ำมันวิเจมออยล์ก็คือควบคุมไขมันที่อยู่ในรากผมของเรา ส่วนตัวนี้ก็จะมี สารสกัดจากแมคคาเดเมีย เป็นวิตามินอีบริสุทธิ์นะคะ บำรุงหนังศีรษะของเรานะคะ ทำให้หนังศีรษะของเราชุ่มชื้น เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผม ลดปัญหาหนังศีรษะแห้ง ผม ปรับสภาพเส้นผม เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมและหนังศีรษะฟื้นฟูสภาพเส้นผม ทำให้ผมเรานุ่มสลวยสวยขึ้นมานะคะ ถ้าคนไหนมีปัญหาผมร่วงผมมัน คนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ ติดต่อมาหาคุณแม่นางฟ้าพาเพลินได้เลยในช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ คุณแม่จะส่งให้ฟรีเลยนะคะ ขอบคุณวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของคุณแม่พานางฟ้าพาเพลินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ